สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาอยู่ใน part ที่ 3 นะคะ เรื่องเคมีอินทรีย์เนาะเรามาดูการเขียนสูตรโครงสร้าง ของลิวอิสแบบเส้นกันนะคะ อ่ะ แบบเส้นนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นแบบ line structure นะคะเขาจะแสดงพันธะด้วยเส้นเชื่อมระหว่างอะตอม เส้นตรงแต่ละเส้นแทนอิเล็กตรอน1คู่ พันธะระหว่างอะตอมอาจเป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ หรือพันธะ3ก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้จะเชื่อมจะต่อเนื่องจากในเรื่องนั้นเนาะ เรานำ จำนวนอิเล็กตรอนวงรอบสูตรมาทำการเขียน แบบจุดใช่ไหมคะ ซึ่งแบบจุดก็จะเชื่อมโยงแบบ พันธะนะคะ อย่างเช่น ถ้ามี2จุดนี้ก็คือมี2อิเล็กตรอนมาแชร์พันธะกันเนาะ เราจะเขียนแทนเป็นพันธะเดี่ยวคือเท่ากับ1ขีดนะคะ อย่างถ้ามาแชร์ด้วยกัน2คู่แบบนี้ค่ะ2คู่ แบบนี้นะคะ เราจะเขียนแทนเป็นพันธะคู่คือ2ขีดในลักษณะนี้นะคะ ส่วนถ้ามา3คู่นะคะ อิเล็กตรอนมา3คู่เลย เราจะเขียนแทนเป็นพันธะ3อ๋อ อันนี้เป็นเดี่ยวเป็นคู่นะคะ ไม่ใช่3ในลักษณะนี้นะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จากตัวอย่างเนาะ ครูยกตัวอย่างจากครั้ง part ที่แล้วมานะคะ C3H8 นะคะ C3H8 เนี่ย ก็คือจะเป็นโครงสร้างแบบโซ่ตรงในลักษณะนี้เนาะ เวลาเขียนเวเลนอิเล็กตรอนก็คือจะเขียนในลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราจะเขียนเป็นพันธะเดี่ยวง่ายมากเลยค่ะ เขาบอกว่าจุด2จุดแทน หรือว่าอิเล็กตรอน2อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอน1คู่เนาะ ก็จะแทนพันธะเดี่ยวนะคะ ที่สร้างพันธะกันระหว่างอะตอม2อะตอมนะคะ อย่างนั้นเราก็เขียนเลยค่ะ ถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็จะเขียนได้เป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะ อันนี้มี2แล้วก็ขีดแค่1พอค่ะ อันนี้ขีดหลายขีดแล้วเนาะ <laughs> ก็จะขีดได้1อย่างนี้1เส้นนะคะ ไฮโดรเจน1เส้น ไฮโดรเจน1เส้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเขียนได้เป็น C ก็จะเขียนในลักษณะนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามีอะไรคะ มี1ใช่ไหมคะ มี1คู่เนี่ย แล้วก็เขียนได้เป็นบรรทัดเดียวนะคะ มี1คู่ก็เป็นบรรทัดเดียวอย่างนี้นะคะ ไปดูหน้าต่อไปค่ะ คราวนี้ครูไม่ได้มีแบบจดให้เรานะ เขาบอกว่าจงเขียนสูตรโครงสร้างสารประกอบอินทรีย์ของสารต่อไปนี้ เป็นโครงสร้างแบบลิวอิสแบบเส้นนะคะ แบบเส้น กลับไปค่ะ มาหน้านี้ เขาจะมีข้อควรระวังอยู่นะคะ การเขียนสูตรโครงสร้างลิวอิสแบบเส้นเนี่ยต้องแสดงอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยจุดนะคะ 2 ก็คือสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะไม่เหมาะสมสำหรับสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กบางชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีเทนนะคะ มีเทนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ซึ่งถ้ามีจำนวนคาร์บอนน้อยๆเขาไม่นิยมเขียนแบบเส้นนั่นเองค่ะ ไปเนาะ มันจะมีเรื่องของสารเคมีอินทรีย์นะคะ เคมีอินทรีย์เขาก็จะแบ่งออกเป็นได้อะไรคะ มีพันธะใช่ไหมคะ จะเขียนใหญ่ๆเลยนะ มีอะไรเอ่ย มีพันธะของคาร์บอน เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วใน part แรกเนาะ พันธะของคาร์บอน สูตรโครงสร้าง อะไรอีกคะ มีไอโซเมอร์ ไอโซเมอร์หรือไอโซเมอริซึมนะคะ มีหมู่ฟังก์ชันและการเรียกชื่อ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ มีเรื่องอะไรอีกเอ่ย มีเรื่องสมบัติของ มีสมบัติและ ปฏิกิริยา อะไรอีกคะ การนำไปใช้ประโยชน์ ซึ่ง ในเรื่องของหมู่ฟังก์ชันและการเรียกชื่อ มันจะแบ่งออกมาเป็นได้เป็นสารประกอบ ไฮ โดรคาร์บอน นะคะ ซึ่งสารประกอบไฮโดรคาร์บอนก็จะแยกออกได้เป็น แอล เคนนะคะ แอล คีน นะคะ แล้วก็ แอล ไค ซึ่งแอลเคนนะคะ เขาก็จะมีสูตรโครงสร้างของเขาอยู่นะคะ สูตรโครงสร้างหรือสูตรทั่วไปนะคะ ของเขาก็คือจะเป็น CnH2n บวก2นะคะ ส่วนแอลคีนนะคะ แอลคีนก็จะมีสูตรทั่วไปเป็น CnH2n แล้วก็แอลไคน์นะคะ ก็จะมีสูตรเป็น CnH2n ลบ2นะคะ แล้วก็มี อะไรอีกเอ่ย มีอะโรมาติก ไฮโดรคาร์บอนนะคะ มีอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนอีกนะคะ แล้วมันก็จะมีสูตรเกี่ยวกับพวกไซโคลแอลคีนไซโคลแอลไคน์ซึ่งไซโคลเนี่ย จะเป็นพวกแบบวงนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีหมู่ฟังก์ชันเหมือนที่ครูเคยเปิดให้ดูใน part แรกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ประมาณนี้นะคะ เมื่อทบทวนเรื่องของแอลเคนแอลคีนแอลไคน์แล้วนะคะ เราจะนำสูตรพวกนี้นะคะไปใช้ในการเขียนสูตร แบบเส้น ของ ลิวอิสนะคะ สูตรโครงสร้างนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าสูตรโมเลกุลนี้นะคะเป็นแอลเคนแอลคีนแอลไคน์แอลเคนแอลคีนแอลไคน์คุณลืมพูดใช่ไหมแอลเคนก็คือพันธะเดี่ยว เขาจะเกิดแค่พันธะเดี่ยวนะคะ ในโครงสร้าง ส่วนแอลคีนเขาจะมีพันธะเดี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีพันธะคู่ด้วยนะคะ เขาจะมีพันธะคู่ ส่วนแอลไคน์เขาจะมีพันธะ3นะคะ อันนี้ครูถึงได้บอกไงว่าเราต้องตรวจสอบเพื่ออะไร เพื่อที่จะดูว่า สูตรโมเลกุลนี้นะคะ อยู่มีพันธะคู่ มีพันธะ3ไหม หรือว่ามีแค่พันธะเดี่ยวอย่างเดียว อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวครูพาไปทำค่ะ เดี๋ยวครูพาไปดูนะคะ มาดูอันนี้ อันนี้คือ 5 ใช่ไหม สูตรมีอยู่ว่าอะไรคะ CN มี CN S เป็นไปตามอะไรคะ CN S 2 N บวก 2 ใช่ไหมคะ หรือว่า CN เฉยๆ CN S 2 N เนาะ เพราะว่า N เท่ากับ 5 ก็จะได้เป็น ถ้าตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 2 คูณ 5 ก็จะเท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นไปตามสูตรนี้พอดีเลยนะคะ CN S 2 N เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องมี พันธะคู่นะคะ หรือว่า อะไรเอ่ย หรือว่าเป็นแอลคีนนั่นเองค่ะ เรามาลองเขียนโครงสร้างกันดีกว่า อันดับแรกเขียนคาร์บอนก่อนนะคะ คาร์บอนมี 5 แล้วก็เขียนคาร์บอน 5 ตัวเรียงกันในลักษณะนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่ามีไฮโดรเจน 10 นะคะ คาร์บอนตัวสุดท้ายพวกนี้นะคะ มันจะต้อง ทำแขนกับไฮโดรเจนนะคะ ทำแขนกับไฮโดรเจน เขาบอกว่ามีพันธะคู่ เอาพันธะคู่ใส่ระหว่างคาร์บอนตรงไหนก็ได้นะคะ ตำแหน่งไหนก็ได้ แล้วก็กำหนดไปได้เลยนะคะ ครูจะใส่ณตำแหน่งนี้ ก็จะได้สูตรโครงสร้างเป็นลักษณะนี้นะคะ คาร์บอนก็อันนี้มีกี่แขนแล้วคะ มี2แขนแล้ว 1 2 แล้วก็ 3 4เนาะ ครบ 4 1 2 3 4 ครบ 4 แล้วนะคะ ต่อมาตรงนี้เหลืออีก 2 จะครบ 4 แขน ก็ทำพันธะกับไฮโดรเจน อันนี้ก็ครบแหละ โอเค เพราะฉะนั้นสูตรแบบเส้นของตัว C5H10 ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลองนับดูนะคะว่ามีไฮโดรเจน 10 ไหมนะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอดีเลยนะคะ ต่อมาโครงสร้างอันนี้เนาะ C5H8 C5H8 นะคะ มีคาร์บอน 5 เหมือนกันนะคะ สังเกตดูว่าเป็นยังไง มันเข้าสูตรนี้เลยค่ะ CN H2n ลบ2ก็คือ 2 คูณกับ 5 นะคะ เพราะ n เท่ากับ 5 n เท่ากับ 5 2 คูณ 5 เท่ากับ 10 ลบออก 2 ก็คือเท่ากับ 8 ซึ่งอันนี้มันคือสูตรทั่วไปของ L ไคนะคะ แอลไคซึ่งจะมีพันธะ 3 อยู่ในโครงสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ เราเขียนคาร์บอนก่อนเลย คาร์บอน 5 เหมือนเดิมเลยค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ เขาบอกว่ามีพันธะ 3 อยู่ในโครงสร้าง เราเขียนไปตำแหน่งไหนก็ได้ค่ะ พันธะ 3 ครูจะเขียนตำแหน่งนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่จำนวนไฮโดรเจนล้อมรอบเลยค่ะ ขีด พันธะเดี่ยวนะคะ ไฮโดรเจนจะเกิดแค่พันธะเดี่ยวนะคะ เพราะว่าเขามีเวเลนซ์อิเล็กตรอน 1 ต้องการแจกกับไฮโดรเจนได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไฮโดรเจนนะคะเป็นข้อยกเว้นนะคะ เขาเหลืออีกแค่ 1 ตัว เพราะว่า เขามีเวเลนซ์เขามีวงของอิเล็กตรอนแค่วงเดียว ซึ่งถ้าเป็นวงแรกหรือระดับชั้นพลังงานระดับที่1อ่ะ มันสามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้แค่ 2 เพราะฉะนั้น ไฮโดรเจนนะคะสามารถมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนได้สูงสุดแค่2ไอวงนอกสุดเขาบรรจุได้แค่สูงสุดแค่ 2 เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดพันธะ3อย่างนี้ แปลว่าเป็นยังไง ไฮโดรเจน 2 ตัวนี้ไม่มีไฮโดรเจนมาเกาะ เพราะว่า เขาทำพันธะครบ 4 แขนหรือ 4 อะตอมแล้วเนาะเขาแชร์กันครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นโครงสร้างแบบเส้นของสารตัวนี้ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เป็นแอลไคน์ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ครบนะคะ ไฮโดรเจนครบ 8 ตามสูตรโมเลกุลเลยนะคะ มีคาร์บอนครบ 5 ตามสูตรโมเลกุลเลยนะคะ ต่อมาค่ะ จงเขียนสูตรโครงสร้าง สารประกอบอินทรีย์ของสารต่อไปนี้เป็นเส้นแบบเป็นลิวอิสแบบเส้นตรงเหมือนกันนะคะ มาดูกันค่ะ คราวนี้ดูมีธาตุอื่นเป็นองค์ประกอบด้วย แล้วเขาเขียนในสูตรยาวอย่างนี้เขาไม่ได้รวมจำนวนคาร์บอนให้เราใช่ไหม ง่ายมากค่ะนักเรียน เราก็แค่ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ จำให้ดีๆว่าคาร์บอนเขาต้องมีกี่แขน เขาต้องมีครบทั้งหมด4แขนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนนะคะ ให้เขียนค่อยๆไปทีละตัวเนาะ อย่างตัวแรกคาร์บอน ต่อกับคาร์บอน มีไฮโดรเจนเกาะอยู่3ใช่ไหมคะ เราก็เขียนไป แล้วก็ต่อกับคาร์บอนตัวนี้ใช่ไหมคะ นะคะ เป็นไงเอ่ย เขาก็จะคาร์บอนตัวที่2มีไฮโดรเจนเกาะอยู่2ตัว แล้วก็คาร์บอนตัวที่3เชื่อมอยู่กับคาร์บอนตัวที่3ซึ่งคาร์บอนตัวนี้ครบ4แล้วใช่ไหม อันนี้ก็ครบ4แขนแล้ว คาร์บอนตัวนี้ดูซิว่าเขาจะทำยังไงถึงจะครบ4 เขาบอกว่าเฮ้ยมีทั้งก้อนเนี้ยเลยอะ ซึ่งห้อย2แปลว่ามีทั้งก้อนเนี้ยเกาะอยู่กับตัวเนี้ยค่ะ2กิ่ง นะคะ ก็ทำกิ่งออกมาต่อกับตัวคาร์บอน CH3 นะคะ มี2ครบ2อย่างในวงเล็บ CH3 ครบแล้ว อันนี้คือ1 อันนี้คือก้อนที่2นะคะ ต่อกับคาร์บอนตัวนี้ค่ะ ชึบ ซึ่งคาร์บอนตัวนี้มีไฮโดรเจนอยู่2กิ่งนะคะ มี2อะตอมใน2ธาตุเนาะ ก็ต่อกับคาร์บอนตัวนี้ นะคะ ต่อกับ O อันนี้นะคะเขาต้องต่ออยู่กับ O ในลักษณะนี้ค่ะ พันธะคู่ นะคะ ต่อกับ ไนโตรเจน นี่ หรือไนโตรเจนก็ต่อกับ ไฮโดรเจนอีก 2 นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นสูตรโครงสร้างแบบเส้นนะคะของ สารตัวนี้นะคะ ข้อ3อันนี้เป็นข้อ4ถ้าเราเขียนสูตรโครงสร้างข้อ4ก็จะได้เป็นยังไงคะ สังเกตค่ะ ถ้าอยู่ในวงเล็บแบบนี้แล้วห้อย2แปลว่ามี CH3 เนี่ย2ตัวเกาะอยู่กับไฮโดรเจนด้านนอกตัวนี้อยู่นะคะ เราก็เขียนตัวนี้ก่อนค่ะ เกาะอยู่2เนาะ แปลว่าอันนี้มี แล้วก็มีไฮโดรเจนเกาะอยู่กับตัวนี้1ใช่ไหมคะ แล้วก็เกาะอยู่ลักษณะนี้ อันนี้คือ C ตัวที่2ที่อยู่ในวงเล็บ นะคะ ตัวนี้ก็จะต่อกับตัวไหนคะ ต่อกับตัวนี้ใช่ไหมคะ C นะคะ คาร์บอน ต่อกับคาร์บอนตัวนี้ หรือเราจะย้ายคาร์บอนตัวนี้ค่ะมาอยู่ตรงกิ่งตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วใส่ไฮโดรเจนด้านล่างก็ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นคาร์บอน ต่อกับไฮโดรเจน แล้วก็มีไฮโดรเจนสลับตำแหน่งก็ได้ค่ะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย คาร์บอนตัวนี้ก็เกาะอยู่ในลักษณะเดียวกันนะคะ สังเกตนะ เขาเกาะอยู่กับไฮโดรเจน1แล้วเราก็ต่อกับตัว กิ่งตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ต่อกับอีกคาร์บอนอีก CH3 อีกกลุ่มหนึ่ง มี2กลุ่มนะคะ สังเกตค่ะ ครบหรือยังเอ่ย นะคะ เขาก็จะได้เป็นอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้คือ1เห็นไหม อันนี้มันมี2ใช่ไหมคะ 1 แล้วก็ 2 ต่ออยู่กับคาร์บอน คาร์บอนตัวนี้ค่ะ 2 ตัวเนี่ย 2 2 2 ตัวเนี่ยค่ะ ต่ออยู่กับคาร์บอนตัวนี้ คาร์บอนตัวนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมีไฮโดรเจนต่ออยู่นะคะ อันนี้ก็จะได้สูตรโครงสร้างในลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือการเขียนแบบเส้นนั่นเองค่ะ